สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับที่สถานีมวกเหล็กนะครับ รถธรรมดาขบวนที่ สองสามสี่ สุรินทร์ปลายทางกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมจะโดยสารกับขบวนนี้นะครับกลับเข้ากรุงเทพนะครับ วันนี้ขบวนสองสามสี่ก็ ล่าช้าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถก็จะเข้าเทียบ ชานชาลาสถานีมวกเหล็กนะครับ มาแล้วครับ แหมถูกใจ ทางยกระดับเหลือเกินนะครับสวยงามมากเลยครับ จี อี เอ ทำขบวนนะครับ ไม่รู้ว่ามีปัญหาหัวรถจักรขัดข้องหรือเปล่านะครับ เสียเวลาเสียเวลาเยอะมากๆเลยนะครับ จี เอ สี่ห้าสามเจ็ดนะครับ อ้าวจอดเลยนะครับ โอ้ <laughs> อุ้ย จอดไกล
โปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็กที่นี่สถานีมวกเหล็กกำลังจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและ
ขอตัวขึ้นรถก่อนนะครับ